สวัสดีครับ Siriphot Songwisit นะครับ วันนี้มาทำการ service ซ่อม hood ดูดควันนะครับ ของร้านอาหารบ้านพี่เล็กนะครับ นะครับ ตัว hood ดูดควัน น้ำมันจะเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะฝืดหน่อย แต่ไม่เป็นไรอาจจะเป็นเกี่ยวกับตัวลูกปืนนะฮะจากฝั่งเสียหรือไม่ก็เป็นคราบน้ำมันติด แต่ตัวมอเตอร์เองเปิดไม่หมุนนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการ แกะมาเช็คก่อนนะครับว่ามันเสียจากอะไรนะครับ รุ่นนี้ก็จะมี C สองตัวนะครับ นี่เดี๋ยวลอง ต้องถอดออกมาก่อนแล้วก็เดี๋ยววัดค่าดูว่า C เสียหรือเปล่านะสำหรับมอเตอร์รุ่นนี้ เราจะมี C สองตัวนะครับ อ่านี่เป็น C start นี่เราเช็คเจอนะครับ C ระเบิดนะครับ ขนาด สามร้อย สิบห้า ไมโครฟารัดนะครับ C ระเบิด แล้วก็ก็ลองเอา C มาต่อ กลายเป็นว่าอาการนี้ขดมอเตอร์ไหม้นะครับช็อต รอบด้านในเดี๋ยวเราถอดมอเตอร์ไปซ่อมก่อนครับ นะฮะ เดี๋ยวเราถอดมอเตอร์ก่อนครับ ตอนนี้เราก็ ซ่อมมอเตอร์มาเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เราพันมอเตอร์ใหม่ เดี๋ยวเรามาประกอบนะครับ ส่วนของกุดูดควันร้านอาหารบ้านพี่เล็กนะครับ ตั้งมอเตอร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราใส่ใบก่อนนะฮะนี่นะครับใบ ใส่เข้าไปแล้วก็ ค่อยมาปรับระดับแล้วก็ยึดน็อตที่เครื่องนะครับ นี่เราก็ต่อเรียบร้อยนะครับใส่ใบเรียบร้อยแล้ว
เอา ไปเอา
เราลองเปิดไฟ
โอ้
ปึ๊บ เราจะดูว่ามอเอ่อพัดลมเราต่อสายถูกเส้นพัดลมถูกทางหรือเปล่า
เออ เออไปเลย โอ้ไปเอา โอ้
โอเค
โอเคไป โอเค
อืมโอเคแล้วเอามือสวมเลย
ใช้ได้ใช้ได้โอเคใช้ได้
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคใช้ได้แล้วเดี๋ยวปีฟันเสร็จแล้ว เออไปไปจะไปหัวแล้วโอเคเรามาบัดบัดอะไรกูตลาบ่
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราใส่ฝาครอบ
เออเสร็จแล้ว
ใส่ ข้อต่อนะครับแล้วก็คลุมผ้าไว้เพราะข้อต่อนี่ จะมีรูรั่วอยู่ ก็ ให้เขาเปิดไฟขึ้นมา เสร็จแล้ว อ่า แล้วนะครับ ควันด้านบนนะฮะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ มอเตอร์ดูดควันนะฮะ ก็ลมออกดีนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกัน อันนี้ก็คือด้านล่างนะฮะ ครับก็คือควันไม่ฟุ้งละ เดี๋ยวเป็นอันเรียบร้อยนะครับในครัว นี้ นะฮะเรียบร้อยครับ